เก่งมาก คุ้มค่าเทอมที่เฮียบอยจ่าย น้องวันใหม่ ย้ายโรงเรียนอินเตอร์แล้ว พูดอังกฤษรัวๆ บ่นเป็นภาษาฝรั่ง เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ จนวันนี้โตเป็นสาวสะพรั่งแล้ว สำหรับน้องวันใหม่ น้องสาวคนเล็กของสามเฮีย บอย ปกรณ์ หน่องธนา และภัทร แห่งบ้านฉัตรบริรักษ์ ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มบอยได้ตัดสินใจย้ายน้องสาวไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ King College International School Bangkok เพราะน้องเคยพูดว่าอยากไปเรียนอินเตอร์ อยากเก่งภาษาอังกฤษมากๆ ซึ่งบรรดาพี่ๆ ก็ต่างซัพพอร์ตเต็มที่สลับกันไปรับส่งทุกวัน และล่าสุดคุณแม่งามทิพย์ได้เป็นคนไปรับลูกสาวด้วยตัวเอง พร้อมแชร์คลิปความน่ารักของน้องวันใหม่ ที่พูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นมากจากแต่ก่อน พร้อมระบุข้อความว่า รับนักเรียน แฮชแท็ก บ่นเป็นภาษาฝรั่ง